เออตามเธอไปด้วยเนอะ
อืม
โอเคเดี๋ยว เปลี่ยนเลขวอลนะ
ไปเลย
ใช้เป็นสี่สามตัว
สี่สามตัว
เข้าวอลเดี๋ยวนี้เลย
ทิปเปิล
จะเลาะตามฝั่งใช่ไหมเพื่อหาเรือ
เทส
ได้ยินชัดเจน
โอเคดีแล้ว
มาเราจะเริ่มจากท่าเรือไหนก่อน
อืม ท่าเรือก่อนเลย
ฉันไม่แน่ใจนะว่าท่าเรือที่เขาให้เราไปสังเกตการณ์เนี่ย คือท่าเรือฝั่งใต้ตรงเมืองเลยหรือ ทางด้านขวาทั้งหมด
งั้นเราไปดูที่พาลิโต้เบย์ไหม
เทสครับ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
อืม แต่เหมือนเกาะทางใต้นะฉันไม่มั่นใจแฮะ
มีทหารกลุ่มพวกนั้นก็ไปจะไปสำรวจตรง แถวรังสพวกเวนั่น ตรงแถวท่าเรือ
ท่าเรือทางไหนใต้สุดเลย
ใต้สุดเลย เรือที่มีตู้คอนเทนเนอร์
งั้นเราล้อขวาก่อนไหม
เลาะขวาก่อนก็ได้
เออ
สุดท้ายยังไงพวกนั้นก็รอเราอยู่ดี
พี่โอนายจะอยู่ประกบกับเซเว่นตลอดใช่ไหม
อืมยังไงก็ได้ครับ
เออถ้าอย่างนั้นฉันอยากให้มีคนหนึ่งที่เข้าวอร์เดียวกับคุณซีไว้สักคนอ่ะนายเข้าวอร์นั้นไม่ได้ไหม
ครับ
แล้วก็พยายามอยู่ใกล้กับเซเว่นไว้ตลอดแล้วกันนะจะได้สื่อสารกันได้ โอเค